ขุนพันธ์ได้วางมือจากชีวิตตำรวจและการปราบโจรอาคม เขาตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตอย่างสงบห่างไกลจากความรุนแรงและอำนาจมืด แต่การก่อเหตุของเสือมเหศวร โจรผู้มีอาคมและบารมีที่ยิ่งใหญ่ได้สร้างความหวาดกลัวไปทั่วพื้นที่ เขาไม่ใช่เพียงแค่โจรธรรมดา แต่เป็นผู้นำกลุ่มโจรหลายกลุ่มที่มีอำนาจมากจนรัฐไม่อาจควบคุมได้ ขุนพันธ์ถูกขอให้กลับมาปราบโจรครั้งสุดท้าย แม้จะลังเลเพราะเบื่อหน่ายกับการต่อสู้กับความชั่วร้ายที่ไม่มีสิ้นสุด แต่สุดท้ายด้วยความรับผิดชอบและสำนึกในหน้าที่ ขุนพันธ์จึงยอมรับภารกิจนี้อีกครั้ง ขุนพันธ์ต้องเตรียมตัวและสะสมพลังอาคมใหม่ เพื่อเผชิญกับศัตรูที่มีอำนาจอาคมเหนือกว่าใคร การกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเสือมเหศวรไม่เพียงแต่มีอาคมคงกระพัน แต่ยังเป็นผู้นำที่ทรงอิทธิพลในชุมชนโจร เรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร ฝากกดติดตามช่องเพื่อรับชมตอนต่อไป